โอเคครับผม ก็สวัสดียามเย็นครับ บรรยากาศที่ไร่พันธ์ดีครับผม อากาศยามเย็นแบบนี้นะครับ ดูเหมือนว่าทางโน้นนะครับ ฝนเริ่มมาแล้วนะครับ ขาวโบ๊ะเลยนะครับ นี่ วันนี้ก็จะมาอัปเดตที่ไร่นะครับ นี่ ด้านข้างก็ปลูกพวกขิงข่าตะไคร้นะครับผม นี่มีข้าวโพดนะครับ มีใบยี่หร่า ใบโหระพา ใบกะเพรานะครับผม ส่วนด้านข้างก็จะปลูกพวกหญ้ากับต้นกล้วยนะครับ เป็นหญ้าเนเปียนะครับ ปลูกไว้ให้วัวนะครับ นี่มียุ้งข้าวนะครับ ที่เอามาจากในหมู่บ้านนะครับ มาไว้ที่นานะครับ รู้สึกว่าบ้านจะไม่มีใครอยู่แล้วนะ ก็เลยต้องย้ายมานะครับผม บรรยากาศที่ไร่ คอกวัวก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เห็นว่าน่าจะต่อเติมมาอีกนะครับ ยังขาดงบประมาณนะครับผม อะไร ฮะ ฝนตกแล้วนะ ฝั่งนู้นนะ ตกมาแล้ว ตกมาแล้ว โอเคนะครับผม ก็คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับ เนื่องจากว่าฝนตก